สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระแอะและสระเอะกันนะคะ เรามาดูสระแอะกันนะคะ สระแอะจะมีสองตัว ดูสิในวงกลมสีแดงเด็กๆเห็นไหมว่ามันมีสองตัว ทีนี้เรามาดูกันสิว่ามีคำศัพท์คำไหนบ้างที่ผสมด้วยสระแอะ คำที่หนึ่ง แกะ สอง แพะ สาม แคะ และสี่ แตะ ไหนทบทวนกันหน่อยสิว่าเมื่อกี้มีคำว่าอะไรบ้าง แกะ แพะ แคะ แตะ หวังว่าเด็กๆจะจำได้แล้วนะว่าสระแอะจะมีสองตัวคู่กันแบบนี้เสมอเลย ต่อไปเรามาเขียนตามคำบอกกันดีกว่า มีทั้งหมดห้าคำให้เด็กๆเขียนตัวเลข หนึ่งถึงห้า รอไว้เลย พร้อมไหม จะเริ่มแล้วนะ คำที่หนึ่ง แทะ แทะ คำที่สอง แกะ แกะ คำที่สาม แบะ แบะ คำที่สี่ แหะ แหะ คำที่ห้า แปะ แปะ เด็กๆลองตรวจคำตอบอีกครั้งนะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกัน คำแรก แทะ ทอแอะ แทะ แกะ กอแอะ แกะ แบะ บอแอะ แบะ แหะ หอแอะ แหะ แปะ ปอแอะ แปะ เป็นยังไง ถูกกันกี่ข้อเนี่ย แล้วเรามาเล่นเกมกันต่อเลย เด็กๆช่วยเติมคำในช่องว่างที่หายไปหน่อย ภาพแรก ฝนตกเปียกแฉะ ของเล่นเยอะแยะ เขาแวะสวนสาธารณะ สุนัขชอบแทะกระดูก แม่สวมรองเท้าแตะ พ่อแม่และฉันไปเที่ยว สระแอะจบไปแล้ว ไว้เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านมาส่งครูแจนนะ